ทำตัวรกโลก ในจีนเปล่าไม่แน่ ไดโนเสาร์และ snake อยู่จีนเปล่าวะ อะไรไดโนเสาร์ snake ทำตัวรกโลก
จัดดี นี่คือเตรียมตัวโดนใช่ไหม
อยากดูเป็นวิดีโอค่ะสาคู99เพอเจอร์ <laughs> งูจริงใช่ไหมคะขออนุญาตตอบนะคะเป็นงูจริงๆมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เวียดนามเห็นไหม เห็นไหมพวกนี้เขารู้ ที่เหลือเขาสาธุกันเหมือนเดิม ไดโนเสาร์และ snake เอ้ยมีคนรู้มีคนรู้
เอ้ย โอเคมีคนให้ความรู้
ที่เหลือก็สาธุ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 อยู่เลย วาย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 โอ้ my god คนเรา โอ้ my god คนไทย
คนไทยอะเนาะ
โอ้ my god
คนไทยอะเนาะคนไทยอะเนาะ
ไอ
แต่จริงๆน้องสวยนะดูหน้าน้องหน่อยดิ
ใช่น้องสวยน่ารัก
ไปดูในเน็ตเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้มันไม่ชัด
ไอ้อันนี้หน้าเบี้ยวอ่ะหน้าเบี้ยวหน้าแบบแอ
อุ้ยเหี้ยสีสวยใช่ไหม
เฮ้ยสวยเนาะน่าเลี้ยง
ชอบ ชอบสีเฮ้ย save รูปนี้ส่งให้ที่
เนี่ย
เออเอารูปนี้เลยเฮ้ยเลี้ยงเฮ้ยมันเลี้ยงได้เหรอเฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เลี้ยงได้ตัวนี้เลี้ยงได้
อ่ะชิบหายแล้วเอาอีกแล้วกู
อ้าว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 
เอาอีกแล้วกู เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย สามเองเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมัน
นี่เขาเปิดในวิกิพีเดีย
ชอบ ชอบ ชอบงูสีเขียวไอ้ก็ชอบงูสีเขียวไง
พี่แต่น้องสวยจริง
เออไอ้เหี้ยถึงสีเขียวมันจะเป็นสีที่ธรรมดาสำหรับงูไปหน่อยแต่ มันสวย เท่าไหร่วะ มีขายไหมวะ
มีขาย
จะไปหาในเพจอะไรนู่นนี่เอาก็ได้แบบคงไม่ได้ ไม่ไม่ได้จะรีบเลี้ยงขนาดนั้น
อืม
เป็นงูขนาดกลางนะครับ
YASO
อ่ะ
ก็ประมาณเมตรกว่าๆ
รู้สึกว่าเรา ช่วงนี้รู้สึกชอบงูที่มันตัวยาวๆไป
เอาแล้วโดนงูตกแล้ว
เชี่ยใครป้ายาไว้เฮียอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ